มาติดตามความร่วมมือในการแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำนะคะ ซึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 เป็นหน่วยทหารนำร่องที่กองบัญชาการกองทัพไทย ให้ปรับพื้นที่ทำเป็นลานตากข้าวและโรงสี เพื่อช่วยชาวนาในภาวะราคาข้าวเปลือกตกต่ำโดยหลังจากนี้ทุกหน่วยงานในสังกัดหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาต้องปรับพื้นที่เพื่อที่จะช่วยเหลือชาวนาในลักษณะเดียวกันด้วย ติดตามได้จากรายงานพิเศษกันค่ะ
เอากระทงมาด้วยมากินนี่เจ้าของข้าวอ่ะ เขาจะขนข้าวแกลงแล้ว
ข้าวจากชาวนาบ้านเกาะอีเพลินตำบลหนองยางอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีถูกทยอยนำเข้ามาที่โรงสีชุมชนที่ตั้งอยู่ภายในหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 ส่วนหน้ากองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งถูกปรับให้เป็นโรงสีข้าวขนาดเล็กเพื่อช่วยสีข้าวจากชาวนาในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ละวันจะมีชาวนาบ้านเกาะอีเพลินนำข้าวทยอยเข้ามาให้ทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 ช่วยสีเพื่อใช้สำหรับไว้บริโภคในครัวเรือน จนถึงตอนนี้มีผู้แจ้งความประสงค์แล้ว 15 คน
สิ่งที่เราทำอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับอยากจะเรียนว่าประเด็นของปัญหาเนี่ยมันมีอยู่3ประเด็นหลักๆด้วยกันคือทำยังไงในเรื่องของที่เราจะลดค่าใช้จ่าย นะครับของพี่น้องประชาชนลงไปประเด็นที่2คือในเรื่อง ทำยังไงที่เราจะสามารถ เพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่เขาผลิตขึ้นมาได้นะครับและสุดท้ายเลยนะครับประเด็นที่ทางเราวิเคราะห์มาก็คือในเรื่องของการตลาด นะครับหลังจากที่เก็บเกี่ยวมาแล้วเนี่ยการขนส่งก็ดี นะครับหรือการสีข้าวต่างๆก็ดีเนี่ยหน่วยทหารพัฒนาในพื้นที่เนี่ยจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตรงจุดนี้เนี่ยต้องเรียนว่าคือฟรีนะครับ สิ่งที่ชาวบ้านได้นอกเหนือจากผลิตผลของข้าวเปลือกแล้วเนี่ย1จะมาเป็นข้าวสาร2จะได้เป็นแกลบ3จะได้เป็นรำข้าวรำข้าวก็จะเป็นรำหยาบรำละเอียด แล้วก็ยังมีปลายข้าวนะครับในส่วนของอีก2ส่วนนี้ด้วยเพราะฉะนั้นส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นจุดที่สามารถทำรายได้หรือเพิ่มรายได้เพิ่มมูลค่าจากสิ่งเดิมที่เขาขายข้าวเปลือก
แม้กำลังโรงสีที่นี่จะสีข้าวสารได้ไม่มากเหมือนกับโรงสีข้าวทั่วไป แต่ก็บรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวนาในพื้นที่จากการรับซื้อข้าวเปลือกจากโรงสีและพ่อค้าคนกลางที่ถูกมาก เพราะจุดประสงค์ของโรงสีแห่งนี้ต้องการให้ชาวนาทยอยนำข้าวมาสีไว้บริโภค แต่หากเหลือมากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 ก็จะบรรจุใส่ถุงเพื่อช่วยจำหน่ายอีกช่องทางหนึ่ง นอกจากนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 ยังปรับพื้นที่บางส่วนเป็นลานตากข้าวเพื่อให้ชาวนานำข้าวมาตากก่อนนำไปขายหรือส่งให้ทหารสีข้าว
สิ่งที่พระท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงอยู่เสมอก็คือการที่อยากจะให้เกษตรกรเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันเป็นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสหกรณ์ หรือเป็นวิสาหกิจชุมชน นะครับเพื่อที่ให้เกิดอำนาจต่อรองกับพ่อค้าคนกลางหรือสามารถสร้างหรือทำตลาดต่างๆได้ตนเองจุดนี้ในส่วนของหน่วยทหารพัฒนาเนี่ยก็จะมีการร่วมกับในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะในส่วนของ ทางด้านของกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยนะครับ มีการดูแลกันตรงจุดนี้อยู่ให้ความรู้เกี่ยว กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ รวมกลุ่มของพี่น้องประชาชนตามจุดต่างๆอันนี้เป็นส่วนที่จะนำ ไปสู่ความยั่งยืนหรือวงจรของในเรื่องของการเกษตรของพี่น้องประชาชน
เราก็บ่นว่าอยู่
วันนี้ชาวนาบ้านเกาะอีเพลินตำบลหนองยางอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
จะไปดูจริงๆเหรอบ้านพี่คนจนนะทุกปีชาวบ้านก็จะมาหาเห็ดโคนแบบนี้
เริ่มปรับเปลี่ยนการปลูกข้าวและลดพื้นที่การเพาะปลูก บางครอบครัวหันไปทำเกษตรผสมผสานและกำลังจะปลูกพืชอื่นทดแทนในปีหน้า เพราะ 2-3 ปีที่ผ่านมา
แล้วอันนี้ลูกพี่เปิดเทอมมีตลาดนัดควาย
สิ่งที่ชาวบ้านที่นี่เผชิญอยู่คือปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วม
นะ
พวกเขาจึงเลือกที่จะคิดหาทางเอาตัวรอดโดยยึดหลักแนวพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้ามาปรับใช้ เพราะพวกเขาเชื่อว่านี่น่าจะเป็นหนทางรอดอย่างยั่งยืนสำหรับอนาคตชาวนาและเกษตรกรไทยทั่วไป
ไอ้ที่รถดีอ่ะสั่งผู้รับเหมาอ่ะ
สัญชัยปลื้มญาติถ่ายภาพเสกสมแจ้งกิจทีมข่าวเฉพาะกิจ รายงาน